สนับสนุนโดย บ้านและคอนโดโดยลลิล Property จำกัดมหาชน ดีน่างาดำ ตู้เย็นมิตซูบิชิอิเล็กทริก ยาสีฟันไฮเฮิร์บเดย์แอนด์ไนท์แคร์
เอานายดีกว่านายดีกว่า
น้องนายขอเสียงให้น้องนายหน่อยครับ พร้อมแล้วลงเลยครับ
ไหนดูซิ
เก็บพุงเข้าไปครับเก็บพุงเข้าไป
ทำได้แบบนี้ ไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ เปลี่ยนคนเถอะ
เอาเจเจมาเจเจเจ พร้อม
ลงไปอีกได้ไหมครับลงไปอีกครับ
ไม่จะลองให้กลัวล้มลงมา
เมื่อกี้นี่ล้มแบบล้มเปี้ยวนี่เลย
ไม่โดน
ผมลงได้จริงๆใช่ไหมครับ
ได้ดิ
ได้ไม่เป็นไรลองนะลองไว้ไม่โดนไม่โดน
ไหวไหม
เปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่า
ต่อไปอีกอันหนึ่งสำหรับผู้หญิงเหมือนกันนะครับท่านี้ชื่อว่าเล็กลังนะครับก้าวขาให้กว้างนะครับท่านี้อยู่บ้านวิธีเช่นสมมุติว่าเราจะเดินไปเพื่อที่จะหยิบแก้วน้ำมาดื่มอะไรเงี้ยแต่เราต้องการออกกำลังกายด้วย
เราจะไม่เดินธรรมดา อ๋อเดินนี้ บ้านใหญ่มากเลยเมื่อไหร่จะได้กินอ่ะ
บ้านยิ่งใหญ่เนี่ยหุ่นยิ่งดี สมมติจากนี้ไปหูจะเดินไปหยิบกุญแจรถ
โอ้โห
นี่เลยเราก็ก้าวไปนะฮะ
เข่าห้ามถึงพื้นใช่ป่ะ
ห้ามถึงพื้นครับมันจะไม่ถึงอยู่แล้วมันจะถูกบังคับไม่ให้ถึงอยู่แล้วนะครับผมเริ่มชินไปหยิบน้ำแก้ว มันก็จะ
เธอแข็งแรงมากเลย
อะไรฮะ
แข็งแรง
พอ ให้ใครลองไปหยิบน้ำมั่ง
เต้ย
พี่เต้ยนี่ประมาณเดินมา2 วันกว่าจะกินน้ำได้แก้ว
อะไรวะนะคะอย่างนี้เหรอ
ถูกอ๋อเดี๋ยว
ไม่เท้าหลังต้องตรง
เท้าหลังต้องตรง เท้าหลังต้องตรงนะครับ เนี่ย checkpoint นี่ถูกต้อง ถูกต้อง ยืนมาเหยียบตรงนี้นะครับ
ก้าวไป
เท้าซ้ายเหยียบ
ก้าวขึ้นมา
เท้าซ้ายเหยียบ
ยาวๆปึ๊บ เดี๋ยวเอาเท่าที่เราไหว
ก็อยากไปกินน้ำแล้วไง
แหมตัวเล็กใจใหญ่เหลือเกิน ไม่ได้ ไม่ได้
เอานี่ไงพี่บอยพี่บอยพี่บอย
เอากินน้ำกินน้ำหน่อยกินน้ำหน่อยกินน้ำหน่อย
แก้วเอาเชิญค่ะ
เทน้ำเทน้ำหน่อย
คนอะไรวะ เอาหมูมีการน้ำชาเลยเอาคนใหม่เอาคนใหม่เอาน้องพิมพ์นี่เอาไข่ยาว
เชิญ
ได้อยู่แล้ว
ย่อเข่าห้าม
นี่ก็ไม่เคยทำเหมือนกัน
โอเคก้าวหยุดก่อนครับ ต่อเลยครับ
ค้างไว้ก่อนส่งตัวค่ะ
เจ็บตรงนี้ไหม
เฮ้ยคุณจับตูดเขาเหรอคะคุณ
ขา
เห็นเลย
ไม่ใช่
ยังไงคุณบิ๊ก
เราต้องการเช็คว่ามัดกล้ามเนื้อตรงนี้เขาทำงานหรือเปล่า
ไหนพี่ม้าลองก้าวมาก้าวมา
มาลอง
ก้าวมาสิก้าวมา
ลองดู
มันต้องกล้ามเนื้อหลังใช่ไหมคะ มันต้องด้านหลังใช่ไหมคะ
เราจะโดนกล้ามเนื้อมัดนี้
คุณคะช่วย
สนใจทางนี้หน่อย
ถูกพี่ม้า
เขาย่อจะไม่ได้ย่อเลยนะ
หยุดก่อนหยุดก่อน ไม่ได้อันนี้ต้องถูก รู้สึกตรงนี้ป่ะครับ รู้สึกตรงนี้ไหม
เอาท่าผู้ชายบ้างท่าผู้ชาย
ท่าผู้ชายนะครับ
ผู้ชาย
อันนี้จะได้ทั้งกล้ามเนื้ออกหลังแขนท้องข้างด้วยนะครับ
ดีดีดีมาแล้ว
ต้องทุ่มเทขนาดนี้เลยเหรอ
บูมไงบูมบูม
อ๋อโอเค
อันนี้ก็คือได้ท้องข้างด้วยนะครับและขาด้วยนะครับ
เก่งมากโอ้
โหอะไรวะเนี่ย
ค้างไว้
โอ้พระเจ้าช่วยโอ้โหแข็งแรงมาก
นี่นะครับ
นี่ไอ้บ้าบ้าไปแล้ว
ชอบ
เฮ้ยปกรณ์ทำได้ฟิตจะตาย
วันนี้มันเป็นวันอะไรฮะอยากรู้จริงๆเลย
วันบอยเดย์ไงมาเลย
เดี๋ยวนะ
ถ้าวิดพื้นปกติเนี่ยขาพี่เนี่ยเข่าเอาให้ชนมือผมนะครับ
นี่อ่ะมือมือ
ลงลง
ขึ้นขึ้นขึ้นซ้ายซ้าย
บันเดาเก่งมากเมื่อกี้
เอาน้องนายดีกว่า
น้องนายน้องนาย
ไปเถอะ
งอไปขึ้นมาก่อนแล้วก็เอาข้อศอกลงซ้ายขวาขึ้น
แขนขึ้น
ขวาซ้าย
ขาข้างหนึ่งซ้ายแขน
เข้าไปไหนไม่ได้หรอ
โอ้หน้าแดงแล้ว
ยาก
เฮ้ยเฮ้ย
ยาก ยากนะเหนื่อย
เหมือนเขียดโดนรถทับเลยอ่ะ
เหนื่อยนะ
มันมาถึงผมด้วยอ่ะ
เฮ้ยเรากู้หน้า
อย่าให้เสียชื่อแข็งแรง
ทำทีเดียวก็จะตายแล้วเนาะผิดด้าน
ขึ้นศอกลงซ้ายขวาขาซ้าย
ขาเก็บซ้าย
เฮ้ยแล้วช่วงนี้เป็นไงบ้างถ่ายละครเรื่องอะไรอยู่วะ
เดี๋ยวคือพี่จะมาถามอะไรตอนนี้
หูมันสีแดงเลือดสาด
ขาลง
ประมาณนี้
เอ้ยเก่ง
แข็งมากเลย
อ้าวสำหรับคนที่บอกว่าออกกำลังกายหนักๆไม่ไหวเนี่ยนะคะคุณออกรอบเบาๆกับน้องนายไหมเอาคุณคะเรามีอุปกรณ์ค่ะเชิญค่ะนี่คุณเล่นกอล์ฟตั้งแต่อายุเท่าไหร่ไงเนี่ย
ประมาณ10 11 12เหมือนกันถ้าผมพัดไม่ลงนี่เป็นไรไหมครับ
ก็เสียหน้า
ก็เสียหน้าอาย
มันก็จะมีท่าง่ายๆครับผมก็เหมือนจับขึ้นมาอันนี้ก่อนก็ได้ครับอ้าขาให้เสมอกับหัวไหล่อย่างเงี้ยครับหน้าก็นิ่งอยู่ตลอดเวลานะฮะ
หน้าต้องนิ่งด้วย
หน้าต้องนิ่งเลย ยิ้มไม่ได้หรอ
ไหนหน้าคุณพัดยังไงหน้าเวลาคุณพัดไงใครเคยเห็นนักก ทำหน้านี้วะที่มีอ่ะ
อารมณ์ดีใช่ไหม
บ้าแล้ว พูดเลยว่านายเสียสมาธิมากค่ะ นี่ไงล่ะ
คุณลองวิธีผมนี่ครับไปดู
พี่
ท่าเป็นยังไงไม่รู้แต่ว่านี่
ถ้าลงนี่ฮาเลยนะ เอาจิลองสิ
เอาแบบอารมณ์เวลาที่คุณตีกอล์ฟแบบคุณอยากแสดงสีหน้าท่าทางไงดีวะ
พี่สอนจะมากันได้ไหมครับ
ได้
จับกิ๊บไงจับกิ๊บไง
จับยังไงนะครับ
ฟ้าเหมือนจะผ่าลงไปเลยอะ
มือขวากับพี่เจมส์
อุ้ย ได้ครับผม
เรานี่ก็สะดิดสะดิ้งนะ
มือเขานี่นุ่มดีนะครับ
อ้าวเฮ้ย ไม่
มันเด้ง
เอางี้ลองให้เต้ยมาเดี๋ยวเต้ยมาดิเต้ย
สอนหน่อยสอน
สอนเขาจับหน่อย
สอนเต้ยหน่อย
จับกิ๊บหน่อยจับกิ๊บทำไงไม่เป็นเลยอ่ะ เอาสอนเต้ยจับกิ๊บหน่อยจับไงจับไง
ขาชิดก่อนฮะ
ไม่ใช่ถ้าเกิด เวลาสอนเราสอนอย่างนี้
ไอ้หนวดขอบใจนะ
มอบความสุขให้ไงนี่ไง
มือขวาอยู่อย่างนี้
นิดนึง
ละมุนมากเลยฉากเนี้ย
โลกเหมือนมีอยู่สองคนไงก็
insert หน่อย insert เดี๋ยวขอ insert ครับ
อะไร insert
ขอจับมือนิดนึง insert
เดี๋ยวพลาดเลยอย่างนี้เหรอคะ
ใช่ไหม
อย่างนี้
เดี๋ยวลองช่วย
ครับผม
อะไรล่ะ
อะไรวะ อะ ไม่มีสมาธิในการตีเลยคิมเบอร์ลี่มีทักษะไหม
มีพลัง
อ๋อมีพลัง เอางั้นหลบอาจจะทะลุไปนู่นเลย
นี่พี่คิมเขากางขาตั้งหัวไหล่นะ
อ๋อทำไม
ครับผม
ดูกว้างมากหัวไหล่เขาใหญ่
พี่ไม่ทำไรพี่
แล้วก็ stroke ครับ stroke ขึ้นนี้ไปเลย
โอ้โห
เมื่อกี้ตั้งใจว่า
บอกแล้วพลังคิมอ่ะ
โอ้โห
เฮ้ยอะไรวะอยู่ดีก็ลงเงี้ยเหรอคุณจะเอาแบบจริงจังไหม turn pro อะไรอย่างงี้เลยไหม
ก็ตั้งหวังไว้ว่าอยากจะลงไปแข่งใหม่ครับก็ต้องสอบ turn pro ให้ได้ก่อน
อ้าวถ้าออกกำลังกายกันขนาดนี้แล้วคิดว่าตัวเองก็คงจะฟิตทันกับงานคอนเสิร์ตกันอย่างแน่นอนเลยใช่ไหมคะ ดังนั้นว่าแต่ว่าเดี๋ยวก่อนมีวันไหนคอนเสิร์ตของเธอเนี่ย
29 เมษายน
ที่ไหน
Impact
Impact ครับผมฮะ
มี2รอบค่ะ
ความจริงแล้วตอนนี้รอบค่ำก็คือเต็มไปแล้วที่ทุกคนรู้แต่ว่ารอบบ่ายก็ยังเหลือบัตรอยู่เล็กน้อยนะครับผมว่าใครที่ไปซื้อได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ครับผม
เห็นว่ารายได้เนี่ยหลังหักค่าใช้จ่ายก็จะมีการนำไปทำการกุศลด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องนะครับผมไป3มูลนิธิครับผมวิธีแรกก็คือกองทุนเฉลิมพระเกียรติ100 ปีสมเด็จย่าครับคณะทันตแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์อันนี้จะไปช่วยเกี่ยวกับเด็กๆที่เป็นโรคปากแหว่งเพดานโหว่
แล้วก็อีกกองทุนหนึ่งค่ะ เป็นกองทุนผู้ป่วยโรคข้ออักเสบรูมาตอยด์ค่ะ แล้วก็โรคแพ้ภูมิตนเอง มูลนิธิโรงพยาบาลเด็กค่ะ
แล้วก็กองทุนผ่าตัดเปลี่ยนข้อในมูลนิธิโรงพยาบาลราชวิถีครับผม
เรียกได้ว่าความสนุกสนานความบันเทิงที่คุณจะได้รับจากดาราช่อง 3 กว่า 200 ชีวิตเนี่ยยังสามารถไปช่วยคนอื่นได้มีความสุขต่อไปด้วยนะคะ บอกเลยว่าไม่ใช่แค่พระเอกนางเอกที่เราได้เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ ช่อง 3 ทุ่มเทกับการจัดคอนเสิร์ตครั้งนี้ครบรอบ 47 ปี เพื่อเป็นของขวัญให้กับแฟนๆ ช่อง 3 ทุกคน ใครยังไม่มีบัตรบอกแล้วนะคะ รอบบ่ายเหลืออีกนิดเดียวเท่านั้น และสามารถไปกันได้ตั้งแต่ตอนเช้า เพราะว่าเขาจะมีร้านรวงต่างๆ มาเปิดเลย ที่รอบ Impact ตรงนั้น 29 เมษายน เจอกับเหล่าดาราช่อง 3 ได้แน่นอนค่ะ แล้ววันนี้ขอบคุณดาราทุกท่านนะคะ ที่มาร่วมแซบกับเราค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
2 กับ 13 ติดกันเลยนะทำอะไร นั่งกุมมือเฉยๆ